แนวข้อสอบการวิจัยในชั้นเรียนชุดที่ 1 นะครับ ข้อ 1 การวิจัยในชั้นเรียนหมายถึงอะไรกอไก่ การใช้วิธีไสยศาสตร์ เพื่อทำให้การสอนดีขึ้น ขอไข่ การใช้วิธีวิทยาศาสตร์ ค้นคว้าเพื่อสร้างความรู้ใหม่ทางการศึกษา คอควาย การค้นคว้าวิธีการเรียน โดยใช้วิธีวิทยาศาสตร์ค้นคว้า งองู การค้นคว้าวิธีการพัฒนาการสอน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ การวิจัยในชั้นเรียนหมายถึงการใช้วิธีวิทยาศาสตร์ ค้นคว้าเพื่อสร้างความรู้ใหม่ทางการศึกษานะครับ ข้อ 2 จุดมุ่งหมายของการวิจัยในชั้นเรียนคือข้อใดกอไก่ ประเมินตัดสินผู้เรียน ขอไข่ แก้ปัญหาผู้เรียน คอควาย พัฒนาผู้เรียน งองู ถูกทั้งขอไข่และคอควาย เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ จุดมุ่งหมายของการวิจัยในชั้นเรียนก็คือ ขอไข่นะครับ แก้ปัญหาผู้เรียนและคอควายนะครับ พัฒนาผู้เรียนนะฮะ ข้อ 3 ข้อใดไม่ใช่จุดมุ่งหมายของการวิจัยในชั้นเรียนกอไก่ พัฒนาผู้เรียน ขอไข่ แก้ปัญหาผู้เรียน คอควาย ประเมินตัดสินผู้เรียน งองู หาสาเหตุของพฤติกรรม เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ ข้อที่ไม่ใช่จุดมุ่งหมายของการวิจัยในชั้นเรียนก็คือ การประเมินตัดสินผู้เรียนนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะฮะ ข้อ 4 ขั้นตอนแรกในการทำวิจัยในชั้นเรียนคือขั้นตอนใดกอไก่รวบรวมข้อมูล ขอไข่กำหนดปัญหา คอควายตั้งสมมติฐาน งองูวิเคราะห์ปัญหา เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ ขั้นตอนแรกในการทำวิจัยในชั้นเรียนก็คือ การวิเคราะห์ปัญหานะครับ ข้อ 5 การวิจัยในชั้นเรียนจัดเป็นการวิจัยรูปแบบใดกอไก่ การวิจัยเชิงปฏิบัติการ ขอไข่ การวิจัยเชิงปริมาณ คอควาย การวิจัยเพื่อสร้างทฤษฎี งองู การวิจัยเพื่อพัฒนาเครื่องมือ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ การวิจัยในชั้นเรียนจัดเป็นการวิจัยในรูปแบบการวิจัยเชิงปฏิบัติการนะครับ ข้อ 6 การพัฒนาพฤติกรรมการเขียนของนักเรียนชั้นป.3 ข้อใดคือตัวแปรตามนะฮะกอไก่ พฤติกรรมการอ่าน ขอไข่ เพศ อายุ คอควาย วิธีการพัฒนา งองู ระดับชั้น เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ การพัฒนาพฤติกรรมการเขียนของนักเรียนชั้นป.3 ตัวแปรตามก็คือพฤติกรรมการอ่านนะครับ ข้อ 7 เด็กหญิงสมหญิงขาดเรียนเป็นประจำ ควรตั้งคำถามการวิจัยว่าอย่างไร จึงจะเหมาะสมที่สุดกอไก่ เหตุใดทำไมเด็กหญิงสมหญิงขาดเรียนจึงเป็นประจำ ขอไข่ ทางบ้านเด็กหญิงสมหญิงมีปัญหาอะไร จึงต้องขาดเรียน คอควาย โรงเรียนมีปัญหาอะไรทำไมเด็กหญิงสมหญิงขาดเรียน งองูจะแก้ปัญหาการขาดเรียนของเด็กหญิงสมหญิงอย่างไร เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับ เด็กหญิงสมหญิงขาดเรียนเป็นประจำ ควรจะตั้งคำถามการวิจัยอย่างไร ก็คือจะแก้ปัญหาการขาดเรียนของเด็กหญิงสมหญิงเนี่ยอย่างไรนะครับ ข้อ 8 ข้อใดไม่ใช่วิธีการกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างกอไก่ใช้ตารางสำเร็จรูปขอไข่ใช้เกณฑ์ร้อยละคอควายใช้การคาดคะเนงองูใช้สูตรคำนวณ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับ ข้อที่ไม่ใช่เป็นวิธีการกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างนะครับ ก็คือการใช้การคาดคะเนนะครับ ข้อนี้ไม่ใช่นะฮะ ข้อ 9 การวิจัยในชั้นเรียนตรงกับความหมายข้อใดกอไก่เป็นการวิจัยการศึกษาที่อยู่ทั้งในและนอกชั้นเรียนขอไข่เป็นการวิจัยเฉพาะการเรียนการสอนที่อยู่ในชั้นเรียนคอควายเป็นการวิจัยของครูที่จัดการเรียนการสอนทั้งในและนอกชั้นเรียนงองูเป็นการวิจัยของสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอน เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ การวิจัยในชั้นเรียนตรงกับความหมายเป็นการวิจัยเฉพาะการเรียนการสอนที่อยู่ในชั้นเรียนนะครับ ข้อ 10 ผลที่ได้จากการวิจัยในชั้นเรียนคือข้อใดกอไก่ปรับปรุงพฤติกรรมนักเรียนขอไข่เพิ่มความสัมพันธ์และการสื่อสารระหว่างครูและนักเรียนคอควายปรับปรุงการปฏิบัติจากความรู้เกี่ยวกับการเรียนการสอนที่ค้นพบงองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบถูกทุกข้อนะครับงองูนะฮะ ข้อ 11 วิธีดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนควรเริ่มจากข้อใดเป็นอันดับแรกกอไก่ระบุปัญหาที่เกิดในชั้นเรียนที่ได้จากการสังเกตและการเก็บข้อมูลด้วยวิธีต่างๆขอไข่เลือกปัญหาที่ต้องการศึกษาและแก้ไขคอควายตั้งสมมติฐานถึงสาเหตุของปัญหา งองูค้นหาสาเหตุของปัญหาตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ วิธีดำเนินงานวิจัยในชั้นเรียนควรที่จะเริ่มจากขั้นตอนแรกก็คือระบุปัญหาที่เกิดในชั้นเรียนที่ได้จากการสังเกตและการเก็บข้อมูลด้วยวิธีต่างๆนะครับ ข้อ 12 Classroom Action Research คือข้อใดกอไก่การวิจัยปฏิบัติการทั้งในและนอกชั้นเรียนขอไข่การวิจัยปฏิบัติการนอกชั้นเรียนคอควายการวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียนงองูการวิจัยปฏิบัติการ เฉลยนะครับข้อนี้ตอบคอควายนะครับ Classroom Action Research ก็คือการวิจัยปฏิบัติการในชั้นเรียนนะครับ ข้อ 13 ข้อใดเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลในการทำวิจัยในชั้นเรียนกอไก่การบันทึกเหตุการณ์ขอไข่การสังเกต การสัมภาษณ์คอควายการใช้แบบสอบถาม การสำรวจ งองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ ถูกทุกข้อนะครับ แล้วพบกับแนวข้อสอบการวิจัยในชั้นเรียนในชุดที่ 2 ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ